สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยครับ รักนักเสี่ยงโชค สำหรับคลิปที่แล้ว ผมได้ วางหลักสิบล่างไว้ ส่วนคลิปนี้ผมจะเอาหลักหน่วยล่างมาฝากนะครับ สามสูตรเช่นเคย เนื่องจากงวดที่ผ่านมาหลักหน่วยหลุดนะครับหลักหน่วยผิด ก็เลยต้องหาสูตรขึ้นมาใหม่นะครับสามสูตร แต่ละสูตรเดินสิบงวดขึ้นนะครับ เดินสิบงวดขึ้น สำหรับสูตรนี้จะมาพิชิตสองตัวล่างนะครับ ด้วยหลักหน่วยนะครับ เรามาดูวิธีทำ ของสูตรหลักหน่วยสองตัวล่างสี่ตัวนะครับเด่นสี่ตัว โดยผมจะใช้ สูตรที่หนึ่งนะครับหลักหน่วยล่างสูตรที่หนึ่งผมจะใช้ หลักแสนบวก หลักพันนะครับ หลักแสนรางวัลที่หนึ่งบวกหลักพันของรางวัลที่หนึ่งนะครับ และบวกด้วยหลักหน่วยล่างนะครับมาบวกด้วย หลักร้อยสามตัวล่างครั้งที่สามและหลักสิบสามตัวล่างครั้งที่สามนะครับบวกด้วยเลขสามคงที่นะครับ ผลลัพธ์นับเพิ่มไปหนึ่งแต้ม สามแต้ม สามแต้มนะครับก็จะได้ หลักหน่วยล่างสี่ตัวสูตรที่หนึ่งนะครับ ส่วนหลักหน่วยล่าง สูตรที่สองนะครับผมใช้หลักสิบ ล่างหลักหลักสิบสองตัวล่างนะครับบวกด้วยหลักร้อยสามตัวครั้งที่สองนะครับและบวกด้วยสะ หลักร้อยสามตัวครั้งที่สาม บวกด้วยหลักร้อยสามตัวล่างครั้งที่สี่และบวกด้วยหลักสิบสามตัวล่างครั้งที่สี่สองครั้งบวกด้วยหลักหน่วยสามตัวล่างครั้งที่สี่หนึ่งครั้งนะครับ แล้วบวกด้วย เลขคงที่คือเลขหนึ่งนะครับ ผลลัพธ์นับเพิ่มเป็นหนึ่งแต้มนับเพิ่มสามแต้มนับเพิ่มห้าแต้มนะครับ ผลก็จะได้ หลักหน่วยล่างสี่ตัวเป็นสูตรที่สองนะครับ ส่วนสูตรที่สามนะครับ หลักหน่วยล่างสูตรที่สาม ผมจะใช้หลักแสนบวกกันห้าครั้งนะครับแล้วมาบวกด้วยหลักหมื่นสามครั้งบวกด้วยหลัก พันหนึ่งครั้งนะครับ และมาบวกด้วยหลักหน่วยบนครับ บวกด้วยหลักสิบล่างบวกด้วยหลักร้อยสามตัวล่างครั้งที่หนึ่งสองครั้ง มาบวกด้วยหลักร้อยสามตัวล่างครั้งที่สองสองครั้งนะครับและบวกด้วยหลักสิบ สามตัวล่างครั้งที่สองหนึ่งครั้งบวกด้วยหลักหน่วยสามตัวล่างครั้งที่สองหนึ่งครั้งนะครับแล้วมาบวกด้วย หลักหน่วยสามตัวล่างครั้งที่สี่หนึ่งครั้งบวกด้วยเลขหนึ่งคงที่นะครับ ผลลัพธ์ นับไปสองแต้มนับสี่แต้มนับสองแต้มนะครับก็จะได้ สูตรหลักหน่วยล่างสี่ตัวสูตรที่สามนะครับเราไปชมกันเลยนะครับ ผมจะ ทำให้ดู หกงวดนะครับหกงวด เราจะมาทำดูหกงวดนะครับ โดย หลักหน่วยสูตรที่หนึ่งของงวดวันที่ หนึ่งกันยายนนะครับใช้ผลของงวดวันที่ สิบหกสิงหาคมเป็นตัวตั้งนะครับ หลักหน่วยสูตรที่หนึ่งได้ สี่ ห้าแปดหนึ่งนะครับ ส่วนสูตรที่สองได้สี่ห้าแปดสาม สูตรที่สามได้หกแปดสองสี่นะครับ สำหรับหลักหน่วยงวดวันที่หนึ่งกันยายนเราได้เลขเด่นสองตัวนะครับ เด่น สี่นะครับ และแปด กัน เลขห้านะครับ ถ้าชนกันสองสูตรผมจะใช้เป็นตัวกันนะครับ แล้วค่อยไปตัดด้วยแต้ม สำหรับงวดวันที่ หนึ่งกันยายน หลักหน่วยล่าง เลขเด่นคือเลขสี่กับเลขแปดนะครับชนกันสามสูตร ได้หลักหน่วยเด่นสองตัวครับกันตัวหนึ่งตัวหนึ่งนะครับ เราไปดูงวด วันที่หนึ่ง กันยายน เลขสองตัวตัวล่างผลที่ออกคือเก้าแปดนะครับ เข้าเลขแปดนะครับหน่วยล่างเข้าเลขแปดนะครับ ไปดูงวดถัดไปนะครับงวดของวันที่สิบหกกันยายนนะครับ หลักหน่วยล่างสูตรที่หนึ่งได้ สามสี่เจ็ดศูนย์นะครับ หลักหน่วยสูตรที่สอง เราบวกลบกันแล้วได้แปดเก้าสองเจ็ดนะครับ ส่วนหลักหน่วยสูตรที่สามนะครับ เราบวกลบกันแล้วได้ห้าเจ็ดหนึ่งสามนะครับ แล้วเรามาดูเลขที่ชนนะครับเลขที่ชนกันสามสูตร ตรงกันคือเลขอะไรบ้างนะครับ เลขที่ตรงกันก็คือ เลขเจ็ดนะครับที่ตรงกันทั้งสามสูตรคือเด่น หลักหน่วยงวดวันที่สิบหกกันยายนเด่น หลักหน่วย คือเลขเจ็ดนะครับ แล้ว มีตัวกันก็คือ ชนกันสองสูตรนะครับก็มี เลขสามนะครับ เด่นเจ็ดกันสามนะครับ หลัก หน่วยของงวดวันที่สิบหก กันยายนนะครับเราไปดูผลที่ออกนะครับ ผลที่ออกก็คือห้าเจ็ดนะครับห้าเจ็ด หลักหน่วยคือเลขเจ็ดนะครับ เข้าตัว เข้าตัวเด่นนะครับเข้าตัวเด่นชนสามสูตรเข้าตัวเด่นนะครับ เราไปดูงวดถัดไปนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ หลักหน่วย ของตัวล่างสูตรที่หนึ่ง ของงวดวันที่หนึ่งตุลาคมนะครับสูตรที่หนึ่งเราบวกลบกันแล้วได้ เก้าศูนย์สามหกนะครับสูตรที่หนึ่ง ส่วนสูตรที่สองเราได้แปดเก้าสองเจ็ดนะครับ สูตรที่สาม ได้สามห้าเก้าหนึ่งนะครับ สามสูตรเลขเด่นหลักหน่วย สองตัวล่างชน เลขอะไรบ้าง เรามาดูครับ เก้าศูนย์สามหก แปดเก้าสองเจ็ด สามห้า เก้าหนึ่ง เลขเด่นคือเลขเก้านะครับเลขเด่นคือเลขเก้า ส่วนเลขตัวกัน กันคือเลขสามนะครับชนกันสองสูตรนะครับเราได้ เด่น หลักหน่วยงวดวันหลักหน่วยล่างงวดวันที่หนึ่งตุลาคมคือเลขเก้านะครับ ผลเลขที่ออกนะครับก็คือห้าเก้านะครับสองตัวล่างงวดวันที่หนึ่งตุลาคม ห้าเก้านะครับ เลขเด่นที่เราได้ไว้ก็คือเลขเก้านะครับ ไปดูงวดถัดไปนะครับ งวดวันที่สิบหกตุลาคมนะครับ งวดวันที่สิบหกตุลาคม หลักหน่วยล่างสี่ตัวสูตรที่หนึ่งคือ หนึ่งสองห้าแปดนะครับ สูตรที่สอง เก้าศูนย์สามแปดนะครับสูตรที่สาม สองสี่แปดศูนย์นะครับ สามสูตร หลักหน่วยหลักหน่วยล่างสามสูตรนะครับ เด่นที่เลขแปดนะครับชนกันสามสูตร ตัวกัน งวดนี้มีสองตัวนะครับกันศูนย์กับสองนะครับ ชนกันสองชนกันสองสูตรนะครับ เราจะดูตัวเด่นคือชนกันทั้งสามสูตรนะครับ เราไปดูผลลัพธ์ของงวดวันที่สิบหกตุลาคมนะครับสองตัวล่างเลขที่ออก สามแปด เข้าตัวเด่นนะครับเข้าตัวเด่น คือเลขแปดนะครับสามแปด แล้วเราไปดูงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับ หลักหน่วยล่างสี่ตัวสูตรที่หนึ่งได้ หกเจ็ดสามศูนย์นะครับ สูตรที่สองได้ศูนย์หนึ่ง สี่เก้านะครับ สูตรที่สาม คือศูนย์สองหกแปดนะครับ สามสูตรชนเด่นคือเลข ศูนย์นะครับ เลขศูนย์ ตัวกันคือเลขหกนะครับอ่าเราได้เด่นศูนย์รองหกนะครับหลักหน่วยงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับ เราได้เด่นเลขศูนย์ ตัวรองคือเลขหกนะครับ ผล ของ รางวัลเลขท้าย สองตัวล่างงวดวันที่สิบวันที่หนึ่งพฤศจิกายนคือสี่ศูนย์นะครับ เข้าตัว เน้นนะครับเข้าตัวเด่นนะครับเข้าตัวเด่น สี่ศูนย์ เราไปดูวิธีทำกันอีกรอบนึงนะครับ เพื่อจะหาหลักหน่วยของงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนพร้อมกันนะครับ วิธีทำ สูตรที่หนึ่งคือ ใช้หลักแสนบวกหลักพันนะครับ และบวกด้วยหลักหน่วยล่างนะครับ บวกด้วย หลักร้อยครั้งที่สามบวกด้วยหลักสิบครั้งที่สามและบวกด้วยเลขสามคงที่นะครับ ผลลัพธ์นับเพิ่มหนึ่งแต้มนับเพิ่มสามแต้มและนับเพิ่มสามแต้มนะครับ ก็จะได้ หลักหน่วยล่างสี่ตัวสูตรที่หนึ่งนะครับ สูตรที่สองใช้ หลักสิบล่างนะครับบวกด้วยหลักร้อยครั้งที่สองนะครับบวกด้วยหลักร้อยครั้งที่สามนะครับ บวกด้วยหลักร้อยครั้งที่สี่บวกด้วยหลักสิบครั้งที่สี่สองครั้งและบวกด้วยหลักหน่วยครั้งที่สี่นะครับ บวกด้วยเลขหนึ่งคงที่ผลลัพธ์นับเพิ่มหนึ่งแต้ม นับเพิ่มสามแต้มและนับเพิ่มห้าแต้มนะครับเราก็จะได้ หลักหน่วยล่างสี่ตัวสูตรที่สองนะครับ ส่วนสูตรที่สามนะครับหลักหน่วยล่างสี่ตัวสูตรที่สาม ก็จะใช้หลักแสนนะครับบวกกันห้าครั้งนะครับ แล้วมาบวกด้วยหลักหมื่นของรางวัลที่หนึ่งสามครั้งบวกด้วยหลักพันหนึ่งครั้งนะครับและมาบวกด้วยหลักหน่วยบนหนึ่งครั้งนะครับ มาบวกด้วยหลักสิบล่างหนึ่งครั้งบวกด้วย หลักร้อยครั้งที่หนึ่งสองครั้งบวกด้วยหลักร้อยครั้งที่สองสองครั้งนะครับ บวกด้วยหลักสิบครั้งที่สองหนึ่งครั้งบวกด้วยหลักหน่วยครั้งที่สองอีกหนึ่งครั้ง และบวกด้วย หลักหน่วยครั้งที่สี่นะครับ บวกด้วยเลขหนึ่งคงที่นะครับ ผลลัพธ์นับเพิ่มสองแต้มนับเพิ่มสี่แต้มและนับเพิ่มสองแต้มนะครับก็จะได้ หลักหน่วยล่างสี่ตัว สูตรที่สามนะครับ เรามาชมเรามาดูนะครับว่างวดนี้จะได้ เด่นหลักหน่วยเลขอะไรครับสำหรับงวดวันที่สิบหกกันยายนนะครับอ่าสิบหกพฤศจิกายนนะครับ สูตรที่หนึ่งได้ศูนย์ หนึ่ง สี่ เจ็ดสูตรที่สองได้หก เจ็ด ศูนย์ ห้านะครับ สูตรที่สามได้หนึ่ง สาม เจ็ด เก้านะครับอ่า เราก็จะได้ หลักหน่วย เด่นหลักหน่วยล่าง สามสูตรคือเลขเจ็ดนะครับเลขเจ็ดอ่า ส่วน อ่าเลขตัวกันนะครับอ่า นี่ครับเมื่อเช้า สำหรับคลิปที่ที่แล้ว เราได้เด่นหลักสิบล่างนะครับคือเลขห้า เลขห้ากันเลขแปดนะครับ สำหรับ หลักหน่วย หลักหน่วยล่าง เราก็จะได้ เด่นเลขเจ็ดนะครับเด่นเลขเจ็ด เลขหนึ่งกับเลขศูนย์ชนกัน สองสูตรอันนี้เป็นตัวกันนะครับเป็นตัวกัน ผมก็จะจับคู่จับคู่เด่นไว้นะครับ จับคู่เด่นไว้หนึ่งคู่ คือห้าเจ็ดนะครับ คู่ตัวกันนะครับห้าศูนย์ ห้าหนึ่งนะครับ และ แปดเจ็ด แปดศูนย์ แปดหนึ่งนะครับก็รวมทั้งหมดหกคู่ หกคู่ตรงๆนะครับสำหรับสองตัวล่าง แล้วเรามาดู ดูแต้มนะครับดูแต้มอันนี้คือแต้มกำลังของวันจันทร์ วันที่สิบหกพฤศจิกายน หวยออกวันจันทร์นะครับ วันจันทร์แต้มล่างเรายังไม่ยัง ยังไม่หลุดนะครับยังเดินต่อ ยังเดินดีอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็ สอง เจ็ด เก้า สี่ หนึ่ง สาม หกนะครับ ส่วนสูตรรันนะครับสูตรรันผม ทำได้ แต้มศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ ส่วนแต้มที่ชนนะครับแต้มที่ชนคือ หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ แล้วเรามาจับ แต้มชนได้หนึ่ง สอง สาม สี่ เรามาจับตัวเด่นกันนะครับกับ ที่ เราหาไว้หกคู่นะครับ ห้าเจ็ด ชนสองแต้มนะครับห้าเจ็ดชนสองแต้ม มีเปอร์เซ็นต์มา สูงมากครับ สำหรับคู่นี้ เราไปดูห้าศูนย์แต้มไม่ได้นะครับห้าศูนย์แต้มไม่ได้ ผมก็จะกากบาทนะครับ แต้มหก ห้าหนึ่งแต้มหกไม่มีนะครับผมก็จะกากบาทไว้ แปดเจ็ดแต้มห้าไม่มีนะครับ แปดศูนย์ ไม่มีนะครับ แต้มแปดแต้มเก้าผมไม่มีนะครับ อ่าผมจะดูแต้มเด่นเป็นหลักนะครับผมจะดูแต้มเด่นเป็นหลัก อ่าผมขอสรุปสองตัวล่างให้เลยนะครับ เผื่อใครจะเอาไป หาลอตเตอรี่ไว้นะครับหาลอตเตอรี่ไว้ ผมสรุปสองตัวล่าง เน้นให้ ห้าเจ็ดคู่เดียวนะครับห้าเจ็ดคู่เดียว ตรงๆนะครับตรงๆตามสูตรนะครับตรงๆ ห้าเจ็ด นะครับ ก็ถ้าชอบถ้าถูกอกถูกใจก็ เอาไป หาลอตเตอรี่ไว้เลยนะครับสั่งลอตเตอรี่ไว้ได้เลยนะครับ ออลองลุ้นดูไม่ชอบก็ลองดูสักเสี่ยงดูสักใบครับ แปดสิบบาทหรือร้อยหนึ่งก็แล้วแต่สถาน แล้วแต่ตลาดแล้วแต่ที่เขาขายกันนะครับเราก็ลองเอามาเสี่ยงดูครับเผื่อดวงดีครับ ดวงดีเราก็จะได้ เงินเจ้ามือได้เงินเทวดามาใช้นะครับ สำหรับ คลิปนี้ ผมเน้นสองตัวล่างไว้ให้เลยนะครับ คือห้าเจ็ด ผมเน้นสองตัวล่างห้าเจ็ดไว้ให้ชุดเดียวนะครับ ผมก็จะเล่นแค่ห้าเจ็ดเนี่ยแหละครับงวดนี้ผมจะไปเสี่ยงโชคเอาแค่พอหอมปากหอมคอพอได้ลุ้นนะครับ จะได้คุยกับเขาได้ นะครับถ้าเกิด ถูกอกถูกใจในการ แสดงวิธีทำ หรือคิดคำนวณ ของผม ก็ฝากแนะนำเพื่อนกดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ แล้วคลิปหน้า ผมจะเอาเด่นบนมาฝากนะครับ สำหรับสองตัวล่างผมขอ สรุปไว้ตามนี้เลยนะครับสองตัวล่างผมสรุปผมสรุปให้ตามนี้เลยนะครับคือห้าเจ็ดคู่เดียวนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากแนะนำเพื่อนกดติดตามให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ